เกษตรไทยต้องพัฒนาใช้ผลิตภัณฑ์แนวหน้าต้องเซ็นเน็ตเวิร์ค
อันนี้เราใส่สูตรเข้มข้นให้เขาเพื่อให้ร่างกายเขาฟื้นเร็วเขาป่วย
นี่มีสูตรไหมหรือว่าโดยประมาณ
โดยเรากะโดยประมาณคือว่าให้เข้มข้นกว่าปกติ จากที่เราคือว่าผสมน้ำให้กินทั้งคอก
อันนี้จะผสมไปให้
ให้ แพะที่ป่วย
ผสมให้แพะที่ป่วยกินนี่แพะป่วยแพะป่วย
แพะตัวนี้เขาป่วยเขาชักทีแรกเขาเพิ่งคลอดลูกมา
เออ
แล้วเราก็คือเอาขึ้นไปรีดนมแล้วเขากินเปลือกผิวถั่วเหลืองเขากินไปจำนวนมากทำให้ท้องเขาอืด
โอ้ เออ อ๋อ
อืดเยอะแล้วเขาอะช็อก ตาค้างคือตัวแข็งมาเลยลอง
แล้วเคยเจอเคสอย่างนี้ไหม
เคยเจอคือบางทีเราช่วยไม่ทันก็คือตาย
คือถ้าเป็นอาการนี้คือค่อนข้างแน่นอน
ท้องอืดช่วยไม่ทันคือตาค้างช็อก
คือส่วนใหญ่ก็จะตาย และเคสนี้มันเป็นไง
นี่หนูเอาอาหารเสริมเนี่ยผสมน้ำ
อ่า
หนูก็ใส่ขวดน้ำเล็กๆอ่ะค่อยๆหยอดเข้าปากเขาอ่ะ คือแข็งหมดแล้วอ่ะ
อ่า
หยอดหยอดหยอดพอช้ามาเขาก็ค่อยชั่ว คือยังไม่ตายหยอดก็คือเสี่ยงว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด
ยอดไปก่อนแล้วหรือไง
หยอดตั้งแต่ตอนคืนที่เขาชักแล้ว
อ๋อ
คือเสี่ยงเลย
เสี่ยง
คือพูดง่ายว่าเคยใช้อย่างอื่นมาได้ผลแล้วไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นอะไรดีหมด
ลองตัวนี้มั่งเลย
เหลือไอ้เคสนี้เคสหนึ่งอะลองนะคือว่าลองอย่างเดียว
แล้วเนี่ยก็คืออยากให้คนอื่นน่ะเขามาเห็นตอนที่เขาคือเขาป่วย
เออ
ทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้ที่เสียแพะไปอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เลี้ยงแพะจะรู้เลยล่ะ
ใช่จะรู้เราก็อยากให้เขาเจอเคสนี้แล้วคืออยากให้เขามาทดลองใช้อาหารเสริมของเราอ่ะ
เคสนี้เท่ากับว่าเป็นเคสไฮไลท์เลยแล้วนะ
เหมือนเรา ได้คืนน่ะเหมือนได้ชีวิตเขาคืนเปิดใจแล้วก็ลอง่ใช้ดู
นี กินไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่เนี่ยสดชื่นขึ้น
นี่คือ2 วันวันนี้แล้วรู้อาการแล้วเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยที่ดูอาการแล้วเนี่ย
อันนี้ได้ 90% แล้ว
เท่าว่าสภาพนี้คือ 90% แล้วนะ
ลุกขึ้นยืนได้ขนาดเนี้ย
เดินได้แล้วอ่ะ
วันนั้นมาก็ลุกไม่ได้เลย
เมื่อวันก่อนอ่ะแข็งทื่อเลย
ท้องก็ใหญ่
ที่อาจารย์ถ่ายรูปไว้นะ
เหงือกถ่ายรูปไว้เหงือกเนี่ยขาวซีดไปหมดแล้ววันแรกอ่ะ
ตัวร้อนตัวร้อนมาก
แล้วนี่จะไปรีดนมได้เมื่อไหร่ดูอาการ
เนี่ยเดี๋ยวก็รีด
เอ้า
เอารีดได้เลยเหรอ
รีดได้เลย
นะ
อ๋อ
ไม่ธรรมดา
เพิ่งฟื้นนี่รีดได้เหรอ
นี่ไม่ถึงอาทิตย์นะ
รีดได้
ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับนมใช่ไหม
ส่วนมากก็
วันเดียว
ถ้าโอเคถ้าหายแล้วก็เขาก็จะใช้เวลาบางตัวก็จะต้องเดินเป๋อยู่ประมาณ
นานนะพอสมควรเลย เนี่ย
ครึ่งเดือนค่อนเดือนเดือน
นี่มันไม่เป๋แล้ว
ดูนะครับเนี่ย
หนึ่ง บางทีก็คอเบี้ยวอยู่
นี่ท่านนี่ท่านผู้ใหญ่ยืนยันเลยนะท่านผู้ชมท้าพิสูจน์เลย
2-3 อาทิตย์ ถ้าโอเคแล้วก็กินได้ก็
นี่จากเคสเนี้ยท่านผู้ใหญ่บอกว่าถึงแม้ใช้ยาอื่นๆถ้าหายรอดจากการตายแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาพักฟื้นประมาณ2 สัปดาห์ประมาณถึงกว่าจะสมบูรณ์นะกว่าจะรีดนมแต่อันเนี้ยวันเดียวใช้ไคโตซาน ฟื้นแล้วรีดนมได้เลยมาแล้วมาแล้ว
เช็ คน้ำยาดูน้ำนมเขาน้ำนมเขาใช้ได้ เท
กรณี
เทแล้ว
นี่
ที่ว่า
ยืดไหม
นี่นี่
ดูยังไงว่าใช้ได้
นมเขาไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียว
นี่คือน้ำยาใส่นะ
ใช่ทดลองเช็ค
ถ้าไม่เหนียวนี่คือว่า
นมเขาใช้ได้
เอาเท
นมดีเลย
แล้ว
เทเทเท
คือว่านี่ขนาดป่วยนะ
ค่อยๆเท
ขนาดเพิ่งหายป่วยนี่ถือว่าใช้ได้เลยด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ยืด
ไม่เหนียวไม่ยืดนี่คือน้ำนมเขาใช้ได้
ไม่เหนียว
อันนี้นมแพะ สดๆเลยนะครับเนี่ย คุณใหม่เขาไปต้มให้กินต้มอย่างเดียวนะครับไม่มีการปรุงแต่งรสชาติใดๆทั้งสิ้นเมื่อกี้ผมชิมแล้วนะครับเนี่ยชิมให้ดูอีกที
มันจะ ติดปากอะใครกินแล้วก็จะติดปาก
รสชาติเนี่ย รสชาติเนี่ยเหมือนไปผ่านการปรุงแต่งมาแล้วเลยนะ มันพอดิบพอดีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรสหวานไม่ว่าจะเป็นรสมันไม่ว่าจะอะไร
เขามีรสชาติในตัวของเขาเอง
มันมีรสชาติในตัวเลยครับเนี่ยแล้วไม่มี คาวอะไรเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวเหมือนผ่านกระบวนการปรุงแต่งเหมือนนมทั่วๆไปเลยนะแต่จริงๆแล้วอันนี้นมดิบเลยนะครับเนี่ยผ่านความร้อนอย่างเดียวคือไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยอร่อยมากครับ
แชมเปี้ยนไคโตซานช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตให้สูงขึ้นสุขภาพสัตว์ดีกินเก่งเนื้อแน่นผิวสวยไข่ใหญ่เปลือกหนา เพิ่มผลผลิตพิชิตความจนเพื่อมวลชนเกษตรกรไทยแชมเปี้ยนไคโตซาน